سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عباد الله اتقوا الله اتقوا الله وراقبوه. โอ้พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลาย จงยำเกรงต่อ Allah จงมีความตักวาต่อ Allah ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็จงมีความคิดอยู่เสมอว่า Allah ตะอาลาทรงได้ยินเรา Allah ตะอาลาทรงเห็นเราในการปฏิบัติของเราและให้รู้ว่าการยำเกรงต่อ Allah ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือเสบียงที่ดีที่สุด ดังที่ Allah ตะอาลาได้กล่าวไว้ว่า วะตะซาวะดูฟะอินนะค็อยรัซซาดิตตักวาวัตตะกูนิยาอุลิลอัลบาบ พี่น้องผู้มีเกียรติ อัลลอฮฺตะอาลาได้ สัญญากับเราเอาไว้ได้บอกกับเราเอาไว้ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันกิยามะห์ ก็คือการสอบสวน เพราะฉะนั้น เราจึงต้องเตรียม คำตอบให้กับการสอบสวนเตรียมคำตอบให้กับคำถามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้บรรดามาลาอิกะฮ์ถามเราแล้วก็จงเตรียม สำหรับคำตอบนั้นเนี่ยให้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง อัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสว่าฟะวะร็อบบิกะลานัสอะลันนะฮุมอัจมะอีน ดังนั้น ขอสาบานด้วยกับผู้อภิบาลของเจ้าเลยว่ายังไงเราก็จะถามพวกเขายังไงเราก็จะสอบสวนพวกเขาทั้งหมดเลย อัมมากานูยะมะลูนถามถึงสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายได้ทำการปฏิบัติกันว่าเขาได้ทำการปฏิบัติอะไรไปบ้าง เพราะนั้นพี่น้องทั้งหลายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมนุษย์มาเนี่ยถ้าหากว่าพระองค์ทรงประสงค์พระองค์ก็คงจะให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้ยืนอยู่บนทางนำกันหมดเลยแต่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงตรัสว่าวะลาชาอัลลอฮุละญะอะละกุมอุมมะตันวาฮิดะห์ และถ้าหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์เนี่ยพระองค์คงทำให้พวกเจ้าเนี่ยเป็นประชาชาติเดียวหมายความว่าคงทำให้พวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยมีแต่คนที่มีอีหม่าน วะลากินยุดิลลุมัยยะชาแต่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงให้คนที่พระองค์ทรงประสงค์นั้น หลงทาง วะยะฮดีมัยยะชาและพระองค์ก็ให้คนที่พระองค์ทรงประสงค์นั้นเป็นผู้ที่ได้รับทางนำวะลาตุสอาลุนนะอัมมากุนตุมตะอ์มะลูนและพวกเจ้าทั้งหลายจะต้องถูกสอบสวนอย่างแน่นอนว่าพวกเจ้าทั้งหลายได้ปฏิบัติได้ทำอะไรไปบ้าง อัลเลาะห์ตะอาลาทรงตรัสอีกว่าฟะลานัสอาลันนัลลซีนอุรซิละอิลัยฮิมวะลานัสอาลันนัลมุรสลีน แล้วเราก็จะทำการถามบรรดาผู้ที่ได้ถูกส่งรอซูลไปหาพวกเขาหมายความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะถามมนุษย์ทุกคน ที่มีรอซูลส่งไปหาเขาวะลานัสอาลันนัลมุรสลีนแล้วเราก็จะถามบรรดารอซูล หมายความบรรดารอซูลก็ถูกถามว่าทำการเผยแพร่ศาสนาไหมและบรรดาผู้ตามก็ถูกถามว่าได้ปฏิบัติตามสิ่งที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ที่บรรดารอซูลทั้งหลายได้ทำการ สอนพวกเจ้าไหม แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ลายุสอะลุอัมมายัฟอัลวะฮุมยุสอะลูนอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ถูกถามไม่ถูกสอบสวนในสิ่งที่พระองค์ปฏิบัติแต่วะฮุมยุสอะลูนแต่มนุษย์ทั้งหลายเนี่ยจะเป็นผู้ที่ถูกสอบสวนกันในวันกิยามะห์ พี่น้องทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมาดูกันว่า เราจะถูกสอบสวนถึงเรื่องอะไรบ้าง ในวันกิยามะห์ สิ่งแรกที่เราจะถูกสอบสวนกันในหะดีษที่ท่านบะเราะห์บินอาซิบได้รายงานว่าอันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซักรอันนัลมัยยิตอิซา กานะมุมินันยะตีฮิมะละกานิฟยุจลิซานะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงคนตาย แล้วท่านนบีบอกว่าถ้าหากว่าคนตายนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่มีศรัทธายะตีฮิมะละกานฟยุจลิซานิ จะมีมาลาอิกะฮ์สองท่านมา แล้วมาลาอิกะฮ์สองท่านก็ให้คนที่เสียชีวิตไปเนี่ยลุกขึ้นมานั่งฟะยะกูลานิละมัรร็อบบุก มาลาอิกะฮ์จะถามว่าใครคือพระเจ้าของเจ้าใครคือผู้อภิบาลของเจ้าอันนี้คือคำถามที่มีให้กับมุมินผู้ที่มีศรัทธาฟะยะกูลผู้ที่มีศรัทธานี้ก็ตอบว่าร็อบบีอัลลอฮ์ ผู้อภิบาลของฉันคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะยะกูลานิละฮูมาดีนุกมาลาอิกะฮ์ถามต่อไปว่าแล้วศาสนาของเจ้าคืออะไร ฟะยะกูลดีนียันอิสลาม คนที่มีศรัทธาคนนี้ก็ตอบว่าศาสนาของฉันคืออิสลาม ฟะยะกูลานิละ มาฮาดัรรจุลอัลลซีบุอิซฟีกุมและผู้ชายคนนี้ที่ได้ถูกแต่งตั้งมาในกลุ่มพวกเจ้าเนี่ยเป็นใครเขาบอกว่าชายคนที่มีศรัทธาคนนี้บอกว่าฮุวะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ชายคนนี้คือรอซูลของอัลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮ์ตะอาลาจึงใช้ฟะยุนาดีมุนาดินฟิสสมา จึงมีมาลาอิกะห์ ในชั้นฟ้าเนี่ยได้มีการประกาศเรียกอันซอดะกออับดี ว่าบ่าวของฉันนั้นได้พูดจริง ได้สัตย์จริงฟาฟริชูฮุมินันญันนะห์ ก็จงให้เขาได้มีเส้นทางไปสู่สวงสวรรค์วะอัลบิซูฮุมินันญันนะห์และจงให้เขาได้สวมใส่ เสื้อผ้าอาภรณ์ที่อยู่ในสวงสวรรค์วัฟตะฮูละฮูบาบันอิลันญันนะห์แล้วก็จงเปิดประตูไปสู่สวงสวรรค์ให้กับเขา นี่คือผู้ที่มีศรัทธาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษที่รายงานโดยท่านบะเราะห์บินอาซิบ ส่วนบรรดาผู้ที่มีบรรดาผู้ปฏิเสธ มีมาลาอิกะฮ์สองท่านมาเหมือนกัน แล้วมีคำถามเหมือนกันว่า มัรร็อบบุก มาลาอิกะฮ์มาเรียกให้เขาขึ้นนั่งเหมือนกันและถามว่ามัรร็อบบุกใครคือผู้อภิบาลของเจ้าฟะยะกูลุฮาฮาลาอัดรีกาเฟรคนนี้ผู้ปฏิเสธคนนี้คนที่ไม่ได้ทำตามอิสลามคนนี้จะบอกว่าฮาฮาลาอัดรีคือไม่สามารถที่จะเปล่งวาจาออกมาได้เปล่งมาได้แต่เพียงว่าลาอัดรีฉันไม่รู้ แล้วก็มีคำถามเหมือนกันว่าวะมาดีนุกคำตอบเหมือนเดิมว่าฮาฮาลาอัดรี วะมันนบียุกวะมันฮาซัรรจุลุลลซีบุอิซฟีกุมฟะยะกูลฮาฮาลาอัดรีจะมีแต่คำตอบเดียวว่าฮาฮาลาอัดรี พี่น้องทั้งหลายถ้าหากว่าเรามาดูว่าในวันนี้มีใครไม่รู้จักอิสลามมั่งมีใครไม่รู้จักมั่งว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือพระเจ้าของอิสลามมีใครไม่รู้จักบ้างว่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือนบีของอิสลามมีใครไม่รู้จักบ้างว่าศาสนาของเราเนี่ยคือศาสนาอิสลามแต่คำตอบในวันนั้นไม่ใช่คำตอบมาจากการท่องแต่เป็นคำตอบที่มาจากอีมานฟะยูนาดีมุนาดินมินัสสมาอันกะซับ จึงมีมาลาอิกะฮ์เรียกเขามาจากฟากฟ้าว่าเจ้าเป็นผู้ที่ปฏิเสธฟัฟริชูละฮูมินันนารวัฟตะฮูละฮูบาบันอิลันนารเขาก็ถูกปูเส้นทางไปสู่สวงสวรรค์และประตูแห่งการไปสู่เขาถูกปูเส้นทางไปสู่นรก และประตูแห่งการพาไปสู่นรกก็ถูกเปิดให้กับเขาพี่น้องทั้งหลายนี่คือตัวอย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้กับเราว่าในตอนก้าวแรกที่เราถูกฝังไปในหลุมฝังศพเราจะได้ถูกสอบสวนอะไรบ้าง สิ่งหนึ่งที่เราจะถูกสอบสวนในวันกิยามะห์ก็คือมากุนตะตะบุดว่าเจ้าทำการอิบาดะห์ อย่างไร วะมาดาอะญับตุมุลมุรสลีนและเจ้าทำการตอบรับบรรดารอซูลอย่างไรบ้างพี่น้องคำถามแรกมากุนตะตะบุดเจ้าทำการอิบาดะห์กับอะไรเป็นการตะฮกีกเป็นการยืนยันคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์หมายความว่าการที่เราจะอิบาดะห์ต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือว่าการที่เราจะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยไม่เอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเทียบเคียงเนี่ยเราจะถูกสอบสวนในวันกิยามะห์ว่าการอิบาดะห์ของเราเป็นอย่างไรถ้าเรามีความเข้าใจคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์และปฏิบัติตามคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์รู้ความหมายคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แล้วนำมาปฏิบัติโดยไม่มีการตั้งภาคีใดๆต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็จะเป็นคนที่สามารถที่จะตอบในคำถามนี้ได้ส่วนคำว่ามาดาอาญับตุมุลมุรสลีนเป็นการแสดงให้เราเห็นถึงชะฮาดะห์ที่เราให้คำปฏิญาณว่าวะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์และฉันขอปฏิญาณว่ามุฮัมมัดนั้น คือรอซูลของอัลลอฮ์ เป็นการยืนยันให้เรารู้ว่าเรายอมรับว่าท่านนบีเป็นรอซูลของอัลลอฮ์แต่เราได้ทำการปฏิบัติตามสุนนะห์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางให้เราหรือเปล่า ถ้าเราไม่ได้มีการปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีแต่เราปฏิบัติตามสุนนะห์ของปู่ย่าตายายแน่นอนฮะพี่น้องในคำถามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในอัลกุรอานว่ามาซาอะญับตุมุลมุรสลีนพวกเจ้าทั้งหลายตอบรับบรรดารอซูลอย่างไรเราก็จะมีแต่คำตอบว่าเราไม่ได้ตอบรับอะไรในการปฏิบัติตามสุนนะห์ของรอซูลเลยแต่เราตอบรับการปฏิบัติตามของปู่ย่าตายายที่ทำตามๆกันมา พี่น้องผู้มีเกียรติ อีกสิ่งหนึ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในอัลกุรอานว่าเราจะถูกถามจะถูกสอบสวนก็คือกิตาบุลลอฮ์ คืออัลกุรอาน อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าวะอินนะฮูละซิกรุลลักวะลิกอมิก วะซาฟะตุสอะลูนแท้จริงอัลกุรอานนั้นเนี่ยเป็นการรำลึก สำหรับเจ้าและสำหรับกลุ่มชนของเจ้าวะซาฟะตุสอะลูนและต่อไปพวกเจ้าทั้งหลายจะถูกถามจะถูกสอบสวนถึงอัลกุรอานหมายความว่าเราจะถูกสอบสวนว่าอัลกุรอานที่เรามีอีหม่านเรามีความมั่นใจว่าคือคัมภีร์ที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราได้อ่านกุรอานหรือเปล่า เราจะถูกสอบสวนว่าการอ่านกุรอานของเราเนี่ยเราได้มีการใคร่ครวญมีการ พิจารณาใคร่ครวญกุรอานหรือเปล่าเราจะถูกสอบสวนว่าการอ่านกุรอานของเราที่เรามีการใคร่ครวญมีการศึกษาความหมายกุรอานแล้วเราได้นำมาสู่การปฏิบัติหรือเปล่าเราได้นำมาสอนหรือเปล่า อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะถูกสอบสวน ในวันกิยามะห์หรือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่าอัวลุมายุสอะลุอันฮุลอับยอมัลกิยามะห์ ศอลาตุ สิ่งแรกที่บ่าวจะถูกสอบสวนในวันกิยามะห์ ก็คือการละหมาดของเขา แล้วท่านนบีได้บอกกับเราไว้สั้นๆว่าฟะยุนซอรฟีฮาฟะอินซอลุฮัตฟะกอดอัฟละห์ แล้วจะถูกมองไปยังการละหมาดของเขาถ้าหากว่าการละหมาดของเขาดีฟะกอดอัฟละห์ แสดงว่าเขาประสบความสำเร็จ วะอินฟะซะดัตฟะกอดคอบะวะคอซิรแต่ถ้าหากว่าการละหมาดของเขาไม่ดีฟะกอดคอบะวะคอซิรแท้จริงเขาเป็นผู้ที่ขาดทุนและเป็นผู้ที่ไม่ประสบความสำเร็จ พี่น้องทั้งหลาย อีกหะดีษหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงเรา ในการที่เราไปอยู่ในจุดยืนของวันกิยามะห์ ว่าลาตะซูลกอดมะอับดินยอมัลกอดมะอับดินยอมัลกิยามะห์เท้าของบ่าวในวันกิยามะห์เนี่ยจะยังไปไหนไม่ได้อินดะร็อบบิ จะออกไปจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ฮัตตายุสอะลุอันคอมส์ จนกว่าเขาจะถูกสอบสวน ถึง5อย่างด้วยกัน อันอุมริฮิฟีมาอัฟนา ถูกสอบสวนถึงอายุของเขาว่าเขาได้ใช้อายุของเขาไปแบบไหนบ้าง วะอันชะบาบิฮิฟีมาอับลาและถูกสอบสวนถึงในวัยที่เป็นวัยรุ่นของเขาว่าเขาได้ใช้วัยรุ่นเขาหมดไปอย่างไรบ้าง สำนวนที่สองบรรดานักวิชาการได้บอกว่าบ่งบอกให้เราเห็นถึงความสำคัญของวัยรุ่น เพราะในคำถามแรกในสิ่งแรกที่เราถูกสอบสวนคืออายุ แล้ววัยรุ่นเข้ามาอยู่ในอายุของเราทั้งหมดอายุของเราตั้งแต่เกิดจนตาย และในช่วงวัยที่เราเป็นวัยรุ่นเนี่ยก็อยู่ในช่วงอายุของเราแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เน้นย้ำในช่วงวัยรุ่นว่าวะอันชะบาบิฮิฟีมาอับลาว่าในช่วงวัยรุ่นเนี่ยเราได้ทำอะไรไปเราได้ใช้ชีวิตในวัยรุ่นหมดอะไรไปกับมันบ่งบอกให้รู้ว่าในช่วงวัยนี้คือวัยที่สำคัญมากในการเปลี่ยนแปลงของมุสลิม วะอันมาลิฮิมินไอนักตะซะบะและเขาจะถูกสอบสวนสิ่งที่สามก็คือทรัพย์สมบัติของเขาว่าเขาได้หาทรัพย์สมบัติมาจากไหนวะฟีมาอันฟะกะและเขาได้ใช้จ่ายทรัพย์สมบัติของเขาไปในเรื่องใดและประการสุดท้ายก็คือวะมาดาอามิลาฟีมาอาลิม ว่าเขาได้ปฏิบัติอะไรไปในสิ่งที่ เขาได้เรียนรู้มา สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เป็นเนียมะห์ของเราพี่น้อง ก็คือ การได้ยิน การมองเห็น แล้วก็หัวใจของเราที่เราใช้ในการนึกคิด จะถูกสอบสวนในวันกิยามะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าวะลาตักฟุมาไลซะละกะบิฮิอิลม์อย่าไป ยุ่งอะไรกับสิ่งที่เจ้าไม่มีความรู้ในเรื่องนั้นอินนัสซัมอ์วัลบะศรวัลฟุอาดกุลลุอูลาอิกะกานะอันฮุมัสอูลาแท้จริงการได้ยิน การเห็น แล้วก็หัวใจของเจ้าเนี่ยกุลลุอูลาอิกะกานะอันฮุมัสอูลาทั้งหมดนี้พวกเจ้าทั้งหลายจะถูกสอบสวนถึงสิ่งนี้ทั้งนั้นเลยหมายความว่าไงครับพี่น้องอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าลาตักฟุมาไลซะละกะบิฮิอิลม์ อย่า เข้าไปถึงสิ่งที่เจ้าไม่ได้มีความรู้หมายความว่าอย่าพูดในสิ่งที่เจ้าไม่ได้มีความรู้อะไรในเรื่องนั้นเพราะ เวลาการที่เราอยากจะพูดในเรื่องที่เราไม่มีความรู้เนี่ยเราต้องการการอยากจะฟังอยากจะได้ยิน เราต้องการที่อยากจะเห็นว่ามาสิ่งนั้นเป็นยังไงแล้วเราก็เอามาคิดแล้วเราก็พูดออกมาเพราะนั้นให้เรารู้ว่าถ้าเรารู้ว่าสามสิ่งนี้เนี่ยในวันกิยามะห์เราจะถูกสอบสวนอย่างแน่นอน มายัลฟิดุมินกอลินอิลลาละดัยฮิรกีบุนอะตีดไม่ว่าคำพูดใดก็ตามจะต้องไปอยู่ที่รอกีบ อะตีด พี่น้องผู้มีเกียรติ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยังได้บอกกับเราไว้ว่า สิทธิของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเป็นสิ่งที่ฮารอม เมื่อหนึ่งท่านนบีได้บอกว่าอินนะดิมาอะกุมวะอัมวาละกุมวะอาราดะกุมฮารามุนอะลัยกุมกะฮุรมะติยอมิกุมฮาซาในฮัจญะตุลวะดาที่ท่านนบีได้กล่าวในฮัจญ์อำลาว่าทรัพย์สมบัติเลือดเนื้อแล้วก็สิทธิของพี่น้องของพวกเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ฮารอมแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกในตอนท้ายหะดีษนี้ว่าว่าอินนะกุมซะตัลกอนะร็อบบะกุม ฟะยัสอะลุกุมอันอามาลิกุมและพวกเจ้าทั้งหลายจะต้องไปพบกับผู้อภิบาลของเจ้าไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะถามพวกเจ้าถึงการปฏิบัติของพวกเจ้าฟะลาตัรจิอูบะดีกุฟฟารันยัฎริบุบะฎุกุมริกอบะบะเพราะนั้นอย่ากลับไปเป็นผู้ปฏิเสธ หมายความว่าเวลาที่ได้มีอีหม่านแล้วเนี่ยให้ยืนหยัดอยู่ในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนั้นพี่น้องทั้งหลายนอกจากการที่ตัวเราจะถูกสอบสวนแล้วเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังบอกกับเราในถึงหน้าที่ในการรับผิดชอบของเราว่าเรายังมีผู้ที่เราจะต้องรับผิดชอบในการสอบสวนของเราก็คือกุลลุกุมรออินวะกุลลุกุมมัสอูลุนอัรรออียะติฮ์ พวกเจ้าทุกคนเนี่ยมีหน้าที่รับผิดชอบ และพวกเจ้าทุกคนจะถูกสอบสวน ในสิ่งที่อยู่ภายใต้การรับผิดชอบของเจ้าแล้วท่านนบีก็บอกว่าอัลอิมามุรออินมัสอูลุนอัรรออียะติฮ์อิหม่ามเป็นผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบแล้วก็จะถูกสอบสวนจากผู้ที่เขาจะต้องดูแลวัรรจุลรออินฟีอะฮลิฮิมัสอูลุนอัรรออียะติฮ์แล้วผู้ชายก็มีหน้าที่ในการดูแลครอบครัวของเขาแล้วเขาก็จะถูกสอบสวนถึงครอบครัวของเขาวัลมารอะตุรออียะตุนฟีบัยติซาวจิฮาวะมัสอูละตุนอันรออียะติฮาและสตรีก็มีหน้าที่ในการรับผิดชอบในบ้านของสามีของนางและนางก็จะถูกสอบสวนจากผู้ที่นางจะต้องทำการรับผิดชอบวัลคอดิมุรออินฟีมาลิซัยยิดิฮิมัสอูลุนอัรรออียะติฮ์และคนที่เป็นคนรับใช้ก็มีหน้าที่รับผิดชอบในการดูแลทรัพย์สินของนายของเขาและเขาก็จะถูกสอบสวนในเรื่องนี้แล้วท่านนบีก็จบหะดีษบทนี้ว่าอาลาวะกุลลุกุมรออินวะกุลลุกุมมัสอูลุนอัรรออียะติฮ์พึงทราบไว้เถิดว่าทุกคน มีหน้าที่รับผิดชอบ และทุกคนจะต้องถูกสอบสวนในสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบเพราะนั้นพี่น้องทั้งหลายถ้าหากว่าเราได้ดูว่าตัวเราเองต้องโดนสอบสวนแล้วเราก็ดูคนใกล้ตัวเราว่าเราจะโดนสอบสวนถึงคนใกล้ตัวแล้วเราเอาใจใส่กับสิ่งที่เราจะโดนสอบสวนแน่นอนฮะเราจะมีการปรับปรุงเราจะมีการแก้ไขมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะจบคุตบะห์ในวันนี้ด้วยกับเรื่องเล่าของชายคนนี้เนี่ยก็คือท่านฟูเดนบินอียาด ได้มีชายคนหนึ่งท่านฟูเดนบินอียาดไปเจอกับชายคนหนึ่ง แล้วก็ถามว่า ท่านอยู่มากี่ปีแล้ว ชายคนนี้บอกว่าอยู่มา60ปี ท่านฟูเดลบินอิยาดเลยถามว่าอาวามาอาลิมอันนะกะฟีตอรีกินอิลัลลอฮ์วะนะกะกอดเอาชักตะอันตับลุกนิฮายะตะเจ้ารู้ไหมว่าเจ้ากำลังเดินไปสู่อัลลอฮ์ และเจ้ารู้ไหมว่าเจ้ากำลังจะสิ้นสุดเส้นทางแล้วชายคนนี้เลยบอกว่าอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนแท้จริงเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์แล้วเราจะกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านฟูเดลก็เลยถามว่าอาวะตะอาริฟตัฟซีเราะห์ ที่ท่านกล่าวว่าลาอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเนี่ยเราก็ได้ยินกันอยู่ประจำเนี่ยท่านฟูเดลได้ถามว่าแล้วเจ้ารู้ตัฟซีรเจ้ารู้ความหมายของคำคำนี้ไหม เขาก็เลยถามว่ายาอบาอาลียาฟูเดลวะมาตัฟซีรตัฟซีรอายะนี่คืออะไรชายท่านฟูเดลเลยบอกว่าอินนาลิลลาห์ไออานาลิลลาฮิอับดุล เวลาที่เรากล่าวว่าอินนาลิลลาห์หมายความว่าฉันเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายความว่าเราแสดงความรู้ว่าเราเนี่ยยอมจำนนในการที่เราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนไออานาอิลัยฮิรอญิ หมายความว่าฉันจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ เพราะนั้นพี่น้องฮะ คำนี้ท่านฟูเดลบินอิยาดได้บอกกับชายคนนี้และชายคนนี้ก็เลยถามท่านฟูเดลว่า เราจะทำยังไงดี ถ้าหากว่าเราจะต้องไปยืนอยู่ณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านฟูเดลได้บอกว่าฟะอิดลิลมัสอะละติจวาบัน ก็เตรียมคำตอบให้กับคำถามสิ ชายคนนี้เลยถามว่ามัลฮีละแล้วทำยังไงดีล่ะ ท่านฟูเดลได้บอกว่ายาซีเราะห์ง่ายๆชายคนนี้เลยถามไปว่าวะมาฮียแล้วง่ายๆเนี่ยคืออะไรท่านฟูเดลก็บอกไปในสำนวนสั้นๆว่าอัฮซินฟีมาบะกียุกฟัรละกะมากัดมาฎอ ให้ทำให้ดีในสิ่งที่ยังเหลืออยู่และสิ่งที่ผ่านมาเจ้าจะได้รับการอภัยโทษฟะอินนะกะอินนะซะตะฟีมาบะกีอุคิตตะฟีมาบะกีวะฟีมามะฎอแต่ถ้าหากว่าเจ้ายังทำไม่ดีในช่วงเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยเจ้าก็จะถูกลงโทษทั้งในสิ่งที่ยังเหลืออยู่และในสิ่งที่ผ่านมาأقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه كان غفارا.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.